เอาเว้ย gru-boii ตอนนี้ถึงสนามแล้ววันนี้นัดชิง นะวันนี้ชำลงสนามวันนี้แขกกิติมาสักมาด้วย
ครับผม แค่เกียรติ
เกียรติเกียรติทีมเหรอ
มา เกียรติตีมาสักครับ
มาแล้วนะ วันนี้กองเชียร์เราพร้อมหน้าพร้อมตามากเดมีอะไรจะบอกกับทีมหน่อยไหม
ก็เมื่อกี้ได้อ่าเป็นเหมือนแบบบีบไปกับน้องๆแล้วว่าคิดซะว่าลูกบอลเนี่ยคือหน้าของจานบอย
อ่าคือบอยทีมอื่น
นะครับ บอยพี่
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวมานะ นี่เขาเรียกถ่ายนะ วันนี้จะเป็นแมตช์สำคัญบัดดีอาจารย์ด้วยนะ ก๊อกอยู่ไหนอ่ะ
กูกูบอยเลยนะ
อ้าว อันนี้กล้องของเราเองนะโบอิง กูบอยกูบอยโอเคขอบคุณมากฮะ
กูสไตล์
เออสู้ๆน้องๆสู้ๆสู้ วันนี้เป็นแมตช์ชิงนะ ถ้วยอยู่ตรงหน้าแล้วพวกเราชนะกันมารวดนัดนี้คือนัดสุดท้ายแล้ว
มา
แทงมือหน่อย
อ๋อสัปดาห์ที่แล้ว
นี่เพิ่งได้แชมป์ดิฟมานะรู้ป่ะ ไปแข่งเหรอ
ไปแข่งครับ
ไอ้เหี้ยไปดู
ช็อตช็อต
มาอีกแล้วนะน้องผมมึงชื่ออะไรนะ
เอา
ชื่อกอล์ฟกอล์ฟเออ
พวกเรา
เออ
ใครพวกมึง
ปิดกล้องก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาช็อตหนึ่ง
ตัวช่วยกันบอกอะไรตั้งแต่หลังหน้า
เอาแล้วบอสปลุกใจแล้วด้วยพิตตี้ เฮ้ยเขาดังกว่าวะ จะเริ่มเกมแล้ววัยรุ่น ไฟพร้อมปรบมือ เอาเลย
ไอ้นี่ที่เงินล้าน
คุณกันล้านเขาไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ก็เชียร์ดังกว่านี้
อ้าว ตัวความหวังกูเล่นกูแล้ว โจ๊กวิ่งดีๆเดี๋ยวก็เตะแก้วกู ห่วงห่วงแก้ว
ตอนเนี้ย
หมดครึ่งแรกนะพี่น้องตอนนี้ชำนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
สีดำมันแทนไปด้วย
ตอนนี้ไปดูน้องๆเขาเต็มที่กันมาก
แล้วก็ถ้า ไม่ถ้ามันเหนื่อยอ่ะถ้ามันเหนื่อย แพ็คในแดนเลยบอลแปดคนอ่ะมันแน่นอยู่แล้ว แล้วหาคู่ให้เจอ
แฮกหน่อย
สั่งกันเลยแล้วลูก set piece ลูกอะไรเงี้ย ทำได้เลยนะตามสบายเลยไม่ต้องเกรงใจถ้าเรายิงได้คือยิงได้เลยบอลยี่ห้านาที เอานะช่วยกันนะช่วยกันช่วยกัน ถ้าถ้าใครไม่ไหวบอกถ้าใคร
เฮ้ยไม่ไหวบอกเลยตัวเปลี่ยนเยอะแยะ
หมุนก็ได้หมุนก็ได้
ไอ้โจ๊กเพื่อลาดหน้าเว้ย ไอ้ลง เป็นไงบ้างครับผู้ชมครึ่งแรกตื่นเต้นไหม เฮ้ยทำไมหน้าคุณแดงนี้ลุ้นเกมเหรอ
มันมันอากาศมันร้อนพี่
เบียร์ พี่โจ้นี่มาเชียร์พี่โจ้ อันนี้เป็นไง
ดีพี่ เนี่ยถ้าผมไม่มาเนี่ย ไอเบอร์ห้าเมื่อกี้มันไม่ได้ยิงนะบอกไปเลยจริง
ยิงสวยนะ
ใช่ผมมานี่ไง
ไม่ทันอะไรเหี้ยเขา
ผู้หญิงผู้หญิงอยู่นี่เป็นไงบ้างแมตช์แรก เป็นไง
สุดยอด
เอ้มึงมึงยังไงมึงปั่นเข้าไปทั่วมึงดึงเกมกูทำไม
มานี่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 
นี่กล้องกูต่ำเหรอ
นี่นี่นี่ นี่เขาอัญเชิญเสื้อเบอร์ห้าให้น้องในวันนี้
เป็นไงใส่แล้วมันมันฮึกเหิมไหม
ไอไอไอก๊อกนี่บอกแล้วนะว่าเบอร์ห้านี้คือไม่ต้องคืนเล่นยาวไปเลยทั้งชีวิตเพราะว่า
ใช่ป่ะ คือ พูดในกล้องไปเลยมันมีผลถูกไหม
ครับเหมือนเจ้าของเสื้อให้ดีมากครับดีมาก
นี่ตั้งแต่เตะมาเห็นไหมรอยเฟกนี่ไม่เคยมีไม่เคยมีรอยเลยนะ
เฮ้ยยิงสวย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 น้องน้อง แจ๋วแจ๋วครึ่งแรกนะ
ไอ้ยี่นี่เล่นดีสุดเลย
แต่ถ้าไม่เล่นน่ะ
แต่ไม่เล่นจะดีกว่า
มามึงป่วนสนามมากเลยนะเนี่ย
อ้าวธรรมดามันเป็นสไตล์
โอ้จะเอื้อมมาถึงไงกู ขาดหนึ่งคนทีมกูขาดหนึ่งคน ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะจ๊ะ กูไม่ถ่ายในเกมนะบอกไว้ก่อน โทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ บอลเลยเด้อฟรีคิกนะขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
เอาละครับเลงแล้วใช้พลังหนวดหน่อยเร็ว ใช้พลังหนวดหน่อย
อ้าว อ้าว
ไหลโอ้จานบอลทั้งนั้น
จาน เดตอนนี้โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ฮะ
โรงเรียนเป็นไงบ้าง
ดีครับใครอยากเรียนมาได้เลยครับเพียงแค่คุณกด report ช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเรียนฟรี
มึงเป็นอะไรกับช่องกูมาก เอาไอ้ดีอ่ะแนะนำหน่อยเอาเราจะดังไปด้วยกัน
มาเลยครับใครอยากเรียนมาเลยครับ
ที่อะไรล่ะติดต่ออะไร
ติดต่อมาได้ทาง Facebook ครับ Devil Skill Drift School
Devil Skill Drift School
ใช่
แม่งเข้ากันมากเลย
ธรรมดา
แล้วเป็นไงตอนนี้ก็คือมีมีส่งไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็นักแข่งตอนนี้ที่แข่งอยู่ก็อยู่ญี่ปุ่นครับ
ไอ้เชี่ยไปแข่งเหรอ
แล้วก็ ใช่
จะถูก
พูดดีพูดดี
เอออ่าโอเคอ่ะฝากหน่อย
มันมีหลายคนที่อยู่ที่นี่เหมือนกันก็ใครสนใจอยากเรียนดริฟท์มือใหม่มือเก่า
จริงเหรอ แพงไหมของคุณเนี่ยเออบอก
แพงครับแข่งรถไม่มีคำว่าถูกกูบอกเลย
อ๋ออันนี้คือหลักเผาเออเออเออจริงเนาะมันต้องลงทั้งรถทั้งไอ้นี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้พูดจริงๆ พูดจริงๆใช่
แต่ของคุณเนี่ยอาทีเด็ดของคุณคืออะไรคุณบอกหน่อยว่า
ชื่อก็บอกอยู่แล้วเราสอนด้วย skill เราไม่ได้สอนให้แค่ขับเป็น เราสอนด้วยความโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยชวนคุยไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบอร์สามเบอร์สามลงไปพอดีบอลโดนยิงนะไอ้นี่นิดนึง เอแล้วตอนนี้ก็คือว่าของคุณเรียนสถานที่อะไรของคุณอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเผื่อ่ใครมา
อาคือใครสนใจที่แบบอยากเรียนถ้าตัวเองไม่มีรถเนี่ยเรามีรถให้
อืม มีให้ด้วยเหรอ
สอนที่ปทุมธานีสปีดเวย์แถวแถวรังสิต
อันนั้นอันนั้นมันดงคุณเลยเนี่ยตรงนั้นอ่ะ
ใช่เราก็ไปเช่าสนามเขาครับ
อ่า
มันไม่ใช่ของเรา
แล้วถามว่าไอไอการถามว่าวันนึงเขาอยากจะดิฟจะอะไรมันยากมันอะไรยังไงขนาดไหน
ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากแต่แต่ละคนก็ แตกต่างกันอยู่ที่ฝีมือเริ่มต้นว่าแบบขับรถเกียร์ธรรมดาเบอ่า basic มาขนาดไหน
มี basic มาขนาดไหน อ่า แล้วแล้วที่มาเนี่ยถามว่า
หลายคนชอบถามแบบเรียนวันเดียวเป็นไหมมันมันแล้วแต่คนไง
เออเออเออ
มันตอบไม่ได้
มันก็ต้อง
สมมติแบบถ้าคุณเออมี basic ขับรถมาใช่
คุณมายังไงด้วย
บางคนมาแบบว่า ขับเกียร์ธรรมดายังไม่แข็งเลยมันก็เหนื่อยหน่อย
อืม
ใช่
รถมีให้ด้วย
มีให้
อย่างนี้คือยังไงอ่ะมี
มีให้เลือกหลาย step เลยครับ
เราคิดเพิ่มคิดอะไรยังไง
ถ้า step เริ่มต้นเนี้ยคือรวมหมดสามหมื่นห้า
อืม
มีรถให้ <coughs> แล้วก็ไม่
ถือว่าเอาจริงๆถ้าคนที่จะมาเล่นจริงๆก็ไม่ได้แพงนี่ขนาดนั้นนะ
มันก็พูดยากบางคนก็บ่นว่าแพงแต่ทำรถก็หลัก
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็เหมือนที่คุณบอก
ใช่
เรียนพวกนี้ไม่มีคำว่าถูก
ถูก
มันก็ต้องมีพื้นฐานมาพอสมควรแล้วเงินก็ต้องได้ด้วย
เอาว่าทำรถแข่งคันหนึ่งตอนนี้มันก็ไม่ถูกของทุกอย่างมันแพงหมด
เออเออเออ เราก็โดนมาก่อนเหมือนกันไหม
ใช่เราเราอยู่มาเป็นแบบสิบสิบห้าปีแล้วเนี่ย
ถูกไหม
เราเราไม่ได้แบบว่าทำตรงนี้เพื่อแบบ
อืม
เป็นอาชีพต้องแบบโหทำหวังรวยเนี่ยหรอปะแต่เราอยากทำให้แบบคนได้มาสนใจได้มาลอง
เออ
แล้วก็ได้พัฒนาวงการ
อืมแต่แต่บอกกันแล้วว่าคุกคีกันมาเราเราก็มีหลักสิบนะน้องนะอยู่ด้วยกันมานี่ก็ถือว่ากวนตีนพอสมควร
ใช่ หลักสิบนี่คืออะไร อายุเหรอหรืออะไร
เนี่ยเห็นมามันก็ยังกวนตีนก็คือว่าแบบว่าเออน้องน้องมันแบบอยู่ด้วยกันมาเนาะไม่มีไม่กูว่าเรื่องเงินแม่งไม่เกี่ยว
ไม่พี่อะมีเปล่าเอาดีๆ
ก็แล้วแต่เอาอะไรเอาดิ
พี่อะมีเอาไงจะเอา
หน้าก็เดือดอยู่ <laughs> ไม่ก็คือว่าสนับสนุนน้องเพราะว่าเพราะว่ากูเชื่อว่ามึงทำอ่ะมึงใจใจมึงจริงๆอ่ะแล้วมึงมาแบบ
ครับ
จะว่าอย่างเดย์อย่างเดย์ถือว่ามาคุณมีฐานไหม
ไม่มี
ถูกไหม
ไม่มี
เออก็ถึงบอกว่าเห็นกันอยู่ไอ้วันหนึ่งแว้นมอไซค์ด้วยกันที่เฮียไม่มีเฮียอะไรเลยแล้วก็แบบว่าวันหนึ่งอยู่ดีแม่งไปดิฟไปเฮียอะไรของมันแบบ
ช้าได้พี่ช้าได้ช้าได้
อ่าอันนั้นทำไปไป
ช้าได้ช้าได้
drift เนี่ยด้วยความชอบ
อืมอืม
โดนดูถงดูถูกเยอะ เราก็ทำให้จนวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จ
ไอ้เชี่ยนี่เบื้องลึกวงการเออ คุณก็ถือเป็นแนวหน้านะคุณถือแนวหน้านะ
อ่าธรรมดาผมอันดับหนึ่งกล้าพูดตรงนี้
ไปยินไหมอ่ะก็ก็จริงก็จริงของเขา
ไม่ไม่เชื่อไปดูได้ครับ
เขารู้จักมึงหมดเลย แล้วช่วยเชื่อไปดูได้นะ
ใช่ ใช่อย่าลืมครับ
เออ
กด subscribe ไว้ กดสองทีนะ
ยังไง
อ้าวไม่รู้ดิ เวลากด subscribe เขาให้กดสองที
มันไงอ่ะ กูไม่รู้กูไม่เคยขอให้ใครมาซับช่องกูกูอยาก
เออเวลากดเนี่ยกดสองที
เพราะอะไร
กดทีแรกเนี่ยกด sub กดอีกทีมันจะได้un
อ่ะ
unsub
เออไอ้นี่ขับมากากเลย
นี่เมียกันดูบอลอะไรเงี้ยไม่อยากดูบอลเลย
คือคือ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้
สองรอบยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ก็บอกกูทำถ้า
ก็บอกให้กดสองที
กูอยากทำอ่ะจริงเหรอ
เออ กดทีกดกดทีเดียวต้องกดทีเดียว
จริงเหรอ แสดงว่าช่องกูนี่ประมาณหมื่นกว่าคนเนี่ยแม่งสองทีแน่เลย
เออ บอกบอกหลายรอบแล้วคนดูกด report
เออฝากของน้องด้วยชื่ออีกทีนึง
เดวิลสกิลดริฟท์สคูลครับ
ไปที่ Facebook ได้เลยเข้าไปเดี๋ยวขึ้นให้
ใช่แล้วหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้ดาวิเดโดริโก้ครับ
เฮ้ยอันนั้นไปแข่งรถเหรอ พอดีบอลยิงเข้าพอดีนะ
นี่นะครับ นี่นะครับเวลาเข้าไปนะครับ เรากด เราเรากด นี่นี่ช่องช่องช่องชื่อ
เนี่ย ดูความกวนตีนมัน
gru-boii นะครับอ่ะกดเข้าไปก่อนกดเข้าไปก่อนนี่ผมกด
อ่าเอออ่ะ
sub อยู่ นี่กดงี้
ครับ
นะครับผมกดตรงนี้ unsub อย่าไปกดอย่าไปกดอ่าเรากดตรงนี้ นี่
คนที่
report
บอกให้ report ช่องตัวเอง
กดตรงนี้ report user นะครับ
อ่า
กดไปปั๊บนะครับ
อ่า ไปแล้ว
อ่า
เบิดแล้ว
เรียบร้อย
ก็น้อยอยู่แล้วเอากลัวไปอีก เนี่ยเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรผมผมไม่ซีเรียสทำเพราะแบบว่าผมใจรักก็เหมือนเขาแหละ
อย่าร้อง อย่าร้อง พูดอย่าร้องน้ำตาอย่าไหลดิ
มันร้อน คือเดย์ไม่เจอกันนานแล้ววันนี้วันนี้มาเจอน้องอยู่ดีเขาก็โทรมาเมื่อก่อนแว้นมอไซค์ด้วยกันนู่นนี่นั่นนะ
ครับผม ห่างหายไปนานไงพี่บอยเขา
เด็ก อ่อนอ่อนเหมือนเดิมแต่รักเหมือนเดิมน้องถือว่าน้องคนหนึ่งเขาก็รักผมนะรักผมไหม
รักครับ
อ่ะสุดท้ายก็คือวันนี้มาเจอดาวิเดน้องผมแล้วก็ตอนนี้บอลยังแข่งกันอยู่เดี๋ยว ฝากช่องน้องด้วยเพราะว่าจะเติบโตไปพร้อม พร้อมช่องผมแหละแต่ถามว่าช่องผมอาจจะแบบไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ทิ้งน้องผมรักมันเหมือนเดิมแหละ
ช่องไม่น่าจะไปกับคนนะน่าจะไปก่อนช่อง
เมื่อกี้มึงลบไปกูไปคนแล้ว <laughs> ไม่เหลือใคร
ไม่ลบไม่ลบ
คืออยากกันเลยนะฝากช่องน้องด้วยเพราะว่ารู้จักกันสนุกมันเป็นคนแบบสบายๆแหละจริงแล้วคนไม่รู้จักมันอาจจะคิดว่ามันกวนตีนมึงกวนตีนไหม
ใช่กวนส้นตีนมาก
ก็ถูกมึงกวนตีนไหมอ๋อไม่ใช่ เพราะฉะนั้นฝากช่องเดี๋ยวมาดูบอลปิดท้ายกันตอนนี้ฝากของดาวิเดด้วยนะโรงเรียน drift school ของเขาเจ๋งแม่งเจ๋งเริ่มมาจากศูนย์เหมือนกันแล้วมาดูกันว่าเริ่มมาจากศูนย์จริงๆแล้วมาด้วยกันเนี่ยมันเป็นยังไง มา พี่น้อง gru-boii ทั้งหลายตอนนี้วินาทีฉลองแชมป์
บอยเพิ่งมา
คือแม่งจะเงียบหน่อยนะเพราะว่า เขาจบกันไปหลายนาทีแล้วเดทีมแม่งได้แชมป์เว้ย
ธรรมดานี่นอนมาอยู่แล้วทีมเนี้ย
จริงเหรอ
เออนอนมา
ตอนมึงเชียร์ไม่ใช่อย่างนี้นะ
นะกูจะหลับแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับแชมป์นะครับตอนนี้แชมป์ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะครับเฮ้ยแดกเว้ยแชมป์เว้ยแชมป์เว้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบอร์ห้าเนี่ยพี่
เบอร์ห้าไหน
ไม่ใช่พี่เหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แชมป์แล้ว วันนี้ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้น มันบอกครับแจ็คด้วยโบอิงด้วยกองเชียร์ด้วยขอบคุณทุกคนมากเมย์แท็กหน่อย ลุงครับ หลายคนอ่ะสงสัยว่าเขาเป็นใครทำไมสื่อมาเยอะก็เพราะว่านี่นะขนาดบอสยังต้องมาแบบเนี่ยคือบอลอาหรับสไตล์จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> วันนี้แชมป์บอสอ่ะ
ก็ปกติ
แชมป์เจ็ดสมัย
เมื่อกี้คลองเป็นเอ็นเลย
ปกติก็ดูตัวเขาดิ เคยเตะด้วยไหมวันจันทร์เนี่ยเคยเตะไหมหน้าตาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเคยไหม
ผมไม่เกี่ยวเรื่องฟุตบอลอยู่แล้วผมผมไปสายพวกเกี่ยวกับยูทูบเบอร์อะไรพวกนี้อยู่
พี่บอยไม่มองกล้องหนูเลย
ไอ้แจ็ค ถอยไปแล้วถอยไปถ่ายครับ
ไอเดมา
นี่ตัว import พอดียังเซ็นสัญญาไม่ผ่าน ฤดูกาลหน้า
มันติดอะไรไม่รู้ติดเหล้า เดมาชูถ้วยกลางดิให้พี่ก็ถ่ายให้หน่อยลูกเร็ว เฮ้ยไอ้ หนักชิบหาย คือปีนี้ถ้วยมันหนักกว่าปีแล้วปีแล้วชำแหละไปแล้ว
พี่เราตัวเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยพี่บอยเอารถมาปะเนี่ย
ผมเอามาอยู่แล้วแล้วสายรัดผมเอามาแล้วด้วย
รัดถ้วยเหรอ
ครับ โอเควันนี้ลาไปด้วยบรรยากาศสุดๆลากล้องหน่อย เจอน้องวันนี้ในรอบหลาย สูงประมาณ
ก็ขอโทษสำหรับพิธีคนเจ้าของช่องนะครับพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามต่อไปแล้วกันนะครับ
แต่กูมีซับให้ไง
ใช่ใช่มีซับด้วยเหรอ
ซับ หลายแสน มึงก็ถามว่าซับคือเงินเหรอ ซับไตเติ้ลอ้าวไปไหนอะ ทำไง ได้ จะท้าตัวแต่ใจมันไม่ยอม
ผมก็ไปยก
อยากเล่นนะครับ
ขอหน่อยขอหน่อย
ฟังเพลงไหน
ขอขอเพลง
ลงก้นด้วยนะครับ
ขอเพลงหน่อย
ขอลายน้อง
มีใครอยากฟังเพลงไหนเพิ่มเติมไหมครับ ทางด้านนี้ขอเพลงได้นะครับ
อ๋อไม่มีอะไร